อ่าสวัสดีครับ สวัสดีน้องๆหลานๆ อ้าววันนี้ก็ มาในรูปแบบ ของการอ่า ให้ นะให้แต่ก็ไม่ได้ให้ฟรีอ่ะ แต่ว่าให้ในราคาที่ว่า สำหรับน้องๆหลานๆ ที่อยากทำอยากหัด อ่าซึ่งมีไลน์มา หา ตา หา นาอืม นี่รูปทุกรูปแบบ อาจารย์ อ่า น้าลุง <laughs> มีทุกรูปแบบ ก็ มาถามถึงเรื่องแบบเรืออยากจะทำการฝีมือว่าง นี่ก็จะทำเล่น เพื่อจะเป็นใน อ่า ยามว่างนะเป็นงานอดิเรกยามว่าง ก็มีสำหรับท่านที่เกษียณเยอะเหลือเกิน มาถามไถ่ดู อาจารย์มันมีรูปแบบอะไรถูกๆบ้าง มันก็ไม่มีถูกหรอกครับของสมัยก่อนนี่อย่างที่วันนี้ อย่างว่าโอโปโลเรือสำเภาจีนอะไรต่ออะไรก็ แบบหนึ่งก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะแบบหนึ่งห้าร้อยอะไรแต่ถ้าเป็นพันก็คือมีไม้ด้วยมี อุปกรณ์ให้เสร็จแต่ตัวนี้เรื่องแบบอย่างเดียวมีเรื่องแบบอย่างเดียวก็ สำหรับว่าสำหรับหลานๆน้องๆนะที่อยากหัดใหม่ กำลังเริ่ม เริ่มจะหัดทำนะ ก็เนี่ยราคานี้นะก็ราคานี้ แต่เป็นเรือสำเร็จรูปนะรวมสี่แบบนะวันนี้นะเอาวันนี้พูดถึงถึงวันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่อ่า วันที่หนึ่ง อ่าวันที่หนึ่งกันยา รวมสี่แบบประมงมาโคโปโลสำเภาจีนเมหัวแหลมนะ ขายห้าร้อย <laughs> ยังไม่เคยว่าขายว่าเคย ขายห้าร้อยบาทรวมค่าส่งอ่ะหนึ่งร้อยบาท นะ ขายห้าร้อย สี่ลำเนี่ยห้าร้อยบาทสี่ลำ อยู่ในเล่มเป็นปึ้งเลยอ่าใส่ห่อมาขนาดนี้ ใส่ออกมาเนี่ยขนาดนี้เลยนี่ เป็นปึ้งปึ้งเลยเนี่ยเป็นปึ้งปึ้ง อ่าใส่เป็นเป็นแบบพิมพ์พิมพ์เขียวให้นะ ก็ คิดว่า จะขอให้แค่วันที่เจ็ดเท่านั้นเองนะครับเจ็ดกันยายน อ่าจากวันนี้ไปได้เจ็ดวันจากวันนี้ด้วยเจ็ดวัน นะให้อย่างนี้ ใครซื้อก็เอานะใครสนใจก็เอา นะ เพราะว่ามันหมายมันปริ้น ถ้าสี่แบบเนี้ยปริ้นครึ่งวันนะปริ้นรูปแบบออกมาเกือบครึ่งวันนะครับปริ้น อ่า ก็ อาศัยว่า อยากจะให้นะแล้วก็อยากจะสัมมนาคุณกับผู้ที่เคยซื้อแบบไปบ้างแล้วซื้อโมเดลไปบ้างแล้ว แต่วันนี้ก็หากว่า น้องๆหลานๆ อยากจะคิดว่าจะมา เอาไปทำเพื่อเป็นการฝีมือจะไปส่งครูก็ได้นะส่งครูก็ได้ ไปแล้วก็ ท่านที่เกษียณมาแล้วว่าอยากจะอยากจะทำเล่นบ้างเหงาเหงาว่างๆผมไม่รู้จะไปไหนอยากจะทำเรือจำลองเล่นบ้างก็โทรมาถามบ่อยอ่าก็โอเคครับวันนี้ผมจะให้แค่นี้ ห้าแบบมีทั้งหมดห้าแบบมีอะไรล่ะมีอ่ามะมงมาคาโบโลโอมาโคโบโลสำเภาจีนเมหัวแหลมอ่านี่ครับนะครับ ก็ อ่าเป็นไง ก็ทำในลักษณะที่ว่า ให้กันนะครับให้กัน เนี่ยเนี่ยรูปแบบเป็นรูปแบบนี่ประมง อ่า อ่าเรือยนต์หัวแหลมนะมาโคโปโลสำเภาจีนอ้าวเอาเล็กหน่อยก็ได้เนี่ยเนี่ยเล็กดูหน่อย นะ นี่มาครับมามาโคโปโลนี่ นี่เนี่ยอย่างลักลักนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มาโคโปโลเรือยนต์หัวแหลม อ่า ประมง แล้วก็สำเภาจีน รูปแบบนี้เลยราคาเนี่ยครับรวมนะหนึ่งสองสามสี่ลำเนี่ยห้าร้อยบาท แบบนะตกละแบบแบบร้อยบาท อ่าแบบร้อยบาท ร้อยยี่สิบบาทมั้ง <laughs> ค่าส่งร้อยหนึ่งอ่ะค่าส่งค่าส่งร้อยหนึ่ง ถึงนะอย่าลืมว่าถึงวันที่เจ็ดนะเจ็ดเจ็ดวัน นะจากวันเนี้ยนับไปเจ็ดวัน เนี่ยเบอร์ติดต่อก็เนี่ยเปียก เปียกก็ไลน์ไลน์นะครับเนี่ยไลน์ละเปียกแปดแปดเก้าเก้าเนี่ยเปียกแปดแปดเก้าเก้า เบอร์ก็ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่ ศูนย์หกหนึ่งแปดสองสี่สี่ศูนย์แปดสี่นะครับ เนี่ยนี่ครับ ก็สนใจก็กิงกลางมาหรือว่าเข้ามาในไลน์มาสอบถาม แล้วทีนี้ ก็ มาถามกันอีกละ ซื้อไปแล้วมันทำมันมัน มันติดขัดอย่างไรเนี่ยแต่อาจารย์พูดบอกไหมเอาบอกสิบอก ในเมื่อเพราะมันมีไลน์กันอยู่แล้วไง อ่ามันมีไลน์กันอยู่แล้ว คุณถามมาอาจารย์ก็บอกไป ไม่ไม่ถามมาอาจารย์ก็ดื้อจะบอกไปอีกแหละนะพอกันกันไว้ไปไม่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เกรงใจไม่กล้าถามทำไม่ถูกวางทิ้งมันงั้นอีกเออไม่มาทำมาแล้วบอกบอกอาจารย์ บอกมันเพราะว่ามีการมันต้องมีบางครั้งมันต้องมีการตัดต่อภาพไงตัดต่อรูปแบบมาแล้วอะไรเงี้ยจะอธิบายเป็นขั้นตอนอย่างเงี้ยนะเป็นแบบเนี้ยนะ เนี่ยแบบเนี้ยบางทีไอ้แบบตรงนี้คือไหนความว่าเราเอาแบบไปแล้วเนี่ย ความยาวมันประมาณหกสิบเซนแต่ในไอ้รูปแบบที่เราให้ไปเนี่ยมันเป็นมันเป็นกระดาษ เอ สี่ เอ สี่ มันต้องใช้สองแผ่นมาต่อกันมาต่อกันมาต่อกันนะแต่ว่ากงกงเนี่ยไม่ต้องต่อมันแต่ละตัวตัวมันจะเท่ากันหมดอ่าจะจะอ่าไม่ใช่เท่ากันจะใช้กระดาษ เอ สี่ มันไม่เกินไม่เกินกระดาษ เอ สี่ ใช้ได้แต่พวกการต่อต่อตัวตัวเรือเนี่ยมันต้องต้องเกินจากกระดาษ เอ สี่ อ่าเกินก็ต้องเอาสองแผ่นมาต่อกันแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้ที่แนวที่ที่ที่ละลายทีหนึ่งนะเนี่ยนี่อันนี้อันนี้อะไรไอ้นี่อ่าประมงเนี่ยประมงมันมีแบบหมดทั้งมี มีไอ้ทั้งเก๋งรูปร่างเก๋งซ้ายฝาบนล่างมีบอกหมดเลยนะบอกหมดแล้ว นี่อันนี้สำเภาจีนอ่าสำเภาจีน เนี่ยสำเภาจีน ก็ อันนี้อะไร อ่ามาโคอ่ามาโคโปโลนี่อันนี้มาโคโปโลอ่า อ่าอันนี้เรือไอ้นี่เรือยนต์หัวแหลมเรือยนต์ก็มีบอกหมดตอนนี้ที่เราให้ไปเนี่ยมันเป็น เรือยนต์หัวแหลม กับเรือ เรือเรือสองชั้น เพราะอันนี้มันมีสองชั้นก็มีนะเรือสองชั้นแต่ถ้าเราทำชั้นเดียวก็มีรูปแบบของเก๋งเก๋งชั้นเดียวอ่าสองชั้นก็มีสองชั้นมีมีมีด้วยมีให้ไปด้วยเลือกเอาเลือกกันทำเอา นะ แล้วก็ รูปแบบอีกอย่างหนึ่ง อืม อันนี้นี่รูปเรือ นะรูปเรือ ที่เราทำเสร็จแล้วก็อย่างนี้ ไอ้ไอ้รูปทรงเรือเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่เรื่องเก๋งจะดิดจะอัดจะดัดแปลงไปทำอย่างอื่นหรือหรือจะทำอวนดำอวนซังอันนี้อันนี้ของอาจารย์ทำเนี่ยเป็นเรือเรือลาก อ่าเป็นจะเป็นเรือลากมันจะมีตะเข้อยู่ไง มีตะเข้นะรูปแบบของมัน นะ อ่าสำเภาจีนเนี่ยสำเภาจีนก็มาอยู่ลักษณะนี้จะเอาสองใบสามใบได้ทั้งนั้นนะจะเอาใบเหลี่ยมใบตัดใบโค้งได้ คืออาจารย์ขายของเนี่ยไม่เคยทิ้ง ไม่เคยทิ้งอ่าอ่าอ่าลูกลูกค้า ที่ซื้อไปแล้วแล้วแล้วก็จบกันเลยไม่ใช่ มันมีลายอยู่พอมีลายแล้วมันมีการมันมีการถามไถ่กันมาแล้วก็อธิบายไปบางทีก็ส่งคลิปไปให้ทางไลน์คลิปวิธีการทำการประกอบทุกอย่างนะครับไม่ได้ไม่ทิ้งไม่ได้ทิ้งโลไม่ได้ทิ้งโลเลยล่ะเอาทำไปก็ซื้อไปก็ มาอธิบายให้ฟัง บางคนก็ที่บางทีคือพื้นไปไม้อาจารย์ทำไมมันไม่เท่ากันไม่หนาเอ้าก็คุณจะไปฝึกไปฝึกไงต้องหัดเลื่อยเอาเองด้วยอันนี้คือมันไม่ใช่จิ๊กมันไม่ใช่จิ๊กซอว์มันไม่ใช่จิ๊กซอว์อันนี้อันนี้พูดถึงรูปรูปแบบที่ซื้อไม้ด้วยนะอ่าซื้อทั้งไม้ด้วย ถ้าไปอาจจะแบบแบบกันอย่างเดียวเนี่ยไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรอ่าบางคนก็ซื้อทั้งอ่ารูปทั้งไม้ อ่าทั้งรูปแบบ ทั้งแบบเรือไป อาจารย์ไม้ไม่เท่ากันมันอะไร ไม่ใช่คุณต้องไปปรับตัวเองได้บ้างเพราะว่าบางอย่างนะไม้ไม้อ่ะมันกระดานขึ้นเนี่ยเราก็อาจารย์ก็ปรับให้เรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะอ่า นี่อันนี้เอามาโคไหมมาโคโปโลก็รูปร่างนี่รูปร่างเป็นอย่างเงี้ย รูปร่างมานี้โอ้มาโคมานี้ทำของฝันนี่สุดยอดเลยนี่เกษียณนี่ทำไม่ทันนะช่วงช่วงเกษียณนี่ทำไม่ทันเลยช่วงเกษียณ ทำไม่ทัน อ่าเพราะว่า ก็มีลูกน้อง ในแผนกงานเก่าๆลูกน้องเก่าๆมา อาจารย์จวบ มีเรื่องไหมอ๋อบอกไม่มีพี่ต้องสั่งผมต้องสั่งอย่างน้อยเป็นเดือนไม่ใช่เป็นอาทิตย์ <laughs> ต้องเป็นเดือนอ่ากันเนี้ยครับแล้วแต่จะท่านจะชอบยังไงมันมีหมดอ่านี่นี่แท็กซี่ อ่าเดี๋ยวแท็กซี่เดี๋ยวโยงก็เรียกว่าเรือโยงเรือโยงแท็กซี่นี่ละนะ อืม ก็ ก็เป็นการที่ว่า อธิบายกันคร่าวๆอย่างนี้นะอ่า เดี๋ยวจะมีใบอีก พวกใบตาอะไรที่การขึงให้น่าจะให้ดูว่าการขึงใบเนี่ยซื้อไปแล้วไม่มีการงงไม่มีการงงอ่าไม่มีการงงก็ทำมันออกทักษะดีด้วยนะครับผม เอานี่ นี่คือการขึงใบ นี่ว่ามาวาดหมดเลยการขึงใบนะ เป็นการขึงใบเอาไอ้นี่ขึ้นมาปุ๊บ นี่ขึงใบ เราจะบอกให้วิธีการขึงใบมันอะไรแล้ววิธีการประกอบเรือก็มีบทมีประกอบมีวิธีการประกอบมีบอกหมดเลยในนี้มีบอกหมดนะมีบอกให้หมด เนี่ย เนี่ยเนี่ย วิธีการทำสร้างอะไรต่ออะไรเนี่ยออกมาเนี่ยมีรูปแบบ อ่าทั้งหมดไม่งงไม่งง อ่าเนี่ย วิธีการ สร้าง อ่ากระโดงหลักกระโดง สร้างหลักกระเบดหลักเอ หลักดึงโยงเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยมีมีหมดเลยเนี่ยเนี่ยมีหมด นะไม่ต้องกลัวงงนะ เนี่ยครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้สำเภาจีนนะ นี่สำเภาจีน เนี่ยสำเภาจีน ครับเนี่ยมีบอกหมดปะ มีบอกหมดเลยเป็นเนี่ยไปเล่น เอ ซี เป็น เอ ซี เป็นปึ้งมาเริ่มเลยที่ให้ไปเนี่ยเป็นปึ้งมาเริ่มเลยเราบอกว่าให้ทำว่าทำเราจะพูดเลยขาดทุนไม่พูดถึงขาดทุนได้กำไรไม่พูดถึงพูดถึงอยากให้น้องๆทำหลานๆทำ นะคือทำแล้วมันจะไปเกิดความ เขาเรียกว่า มันเกิดความสุขใน ในการทำอ่าในการทำเพราะมันเกิดความสุขเพราะมันไม่ได้ต้องไปคิดพะวงอะไรเอาทำนี่เรื่องเรื่อง เรื่องเรืออย่างเดียว มันมันไม่พะวงมาเรื่องครับต้องไปเที่ยวอะไรตั้งนู่นนี่ก็รู้ก็รู้สึกละรู้แล้วว่าไอการเที่ยวเตะมันต้องมีนะแต่ว่าถ้ามันมันรักในเรื่องการจะทำงานตรงนี้ ก็มีไทยแต่อย่างนี้แหละนะ แต่มาประกอบนะหมดละบอกวิธีการหมดรูปร่างมันเป็นยังไงแบบไหนนะนี่ ไม้ชิ้นไหนทำอะไรที่เราให้มันมีบทเลย แต่ เอา อาจารย์เราไม่มีไม้จะทำยังไงเอาก็สั่งอาจารย์อีกทีได้นี่สั่งอีกทีหนึ่งเพราะไอ้นี่เราขายแบบไว้อย่างเดียวนะแต่ก็แบบไว้อย่างเดียวนะ นะ ก็ก็ต้องเข้าใจ เนี่ยเรือสำเภาจีนเนี่ย เวลามันก็ไม่มีอะไรที่ประเภทที่มันจะยากเย็นขอให้มีเครื่องมือบ้างเล็กๆน้อยๆเครื่องมือไม่มีไม่มีมากก็กี่ชิ้นหรอกนะแต่จิ๊กซอว์ต้องมีนะ ไปเรื่อยๆเนี่ยไปเรื่อยๆรูปแบบมัน ก็มีทุกชิ้นอ่ะทุกชิ้นในเรือที่บอกวิธีจะขึ้นอะไรเนี่ยแบบนี้เอาไม้กระบังกระเบิงขึ้นมาที่อะไรเนี่ย อ่า แผงจะงอยหัวอะไรมันมีบอกหมดมันมีบอกหมดอาจารย์ทำละเอียดเลยนะนี่ นี่ครับ นี่เหมาะมากเลย แล้วก็ ท่านที่ ปีนี้เกษียณ โทรมาถามนะอาจารย์ ทำแล้วมันจะขายได้ไหมโอ้โห ผมก็จะบอกให้ฟังว่า ผมจะพูดให้ฟังนะว่า ทุกวันนี้อาจารย์ก็ทำไม่ทัน เมื่อทำไม่ทันแล้วถ้าทำไงลูกค้าสั่งมาไม่ จนลูกค้าเบื่อที่ก็เบื่ออาจารย์มีไหมมัน บอกไม่ได้ครับต้องสั่งทำเพราะเรื่องพวกเพศนี้ต้องสั่งทำ ทีนี้ เวลาพอ พอท่าน ที่เกษียณมาแล้วอยากได้ทำงานอย่างนี้บ้าง อาจารย์จะไปขายที่ไหน บอกอาจารย์เลยทำแล้วมาต่ออาจารย์ว่ามีส่งรูปมาเดี๋ยวตีราคามาเลยอ่าอาจารย์ให้ตีราคาอาจารย์มีคนตั้งราคาให้ไม่ไกลแล้วแต่ฝีมือแล้วอาจารย์จะดูฝีมือเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอ้าวมี คำว่าอาจารย์จะซื้อแล้วไปขายต่อโอเค มันก็ต้องควรจะมีอย่างนั้นอาจารย์ซื้อมา อ่า หนึ่งพันบาทแล้วไปขายเก้าร้อยเนี่ยมันคง <laughs> คงไม่ใช่มันไม่ใช่คงไอ้เศรษฐกิจแน่นอนอ่าไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน อ่าซื้อมาอ่าอ่าท่านขายมาให้อาจารย์สัก ลองอาจารย์ผมเอาพันหนึ่งวันนี้ลำเนี้ยอ่าโอเค อาจารย์จ่ายสดๆแล้วอาจารย์ก็ไปจ่าย อาจจะไปขายให้นะลำละพันสองเอออ่าพันร้อย อ่ะพันร้อยก็ได้กำไรแล้วร้อยไงไม่เอาอ่ะ <laughs> นี่มันเป็นเป็นเรื่องอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะอันนี้ทำดูนี่ นะเป็นรูปแล้วเป็นรูปร่างแล้วออกมาบอกมันทั้งหมด นี่เนี่ยนะเนี่ย มาถึง เนี่ย เนี่ยทำรูปร่างสองใบ สามใบมันก็มีหมดละตามหลักตามอันนี้อยู่อยู่เยอะเรือรุ่นเก่ารุ่นเรือรุ่นเก่าสุดเลยรุ่นเข้ามาเมืองไทยครั้งแรกเลยเนี่ยเรือรุ่นเนี้ยอ่าเรียกว่า อ่า รู้สึกว่าจำนั้นว่าอ่าหลงจู้หลงจู้ ชื่อหลงจู้เรือหลงจู้อ่ะ นี่ครับ อันนี้อันนี้ มันเป็นงานที่สร้างทักษะให้เรา มากมายเลยพวกนี้นะ อ่าพวกอ่าแต่สำหรับท่านที่เกษียณแล้วเนี่ย หนูเด็กๆนะน้องๆเนี่ยอยากจะทำมันมันมัน มันต้องใช้เครื่องมือไหมอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวต้องใช้มาต้องใช้ไม่ใช้มันจะเอามือไปไปนั่นไม่ได้หรอกมันต้องใช้เครื่องมือเข้าไปช่วยนะในการขึ้นไปเสาหลักเสาหน้าเสาหลังมีบอกหมดเลยนะ ก็ ก็งานก็อยู่ในลักษณะนี้แหละนะ การทำงานพวกนี้มันเป็นเรื่องของฝีมือที่ไม่มี ไม่มีคำว่า ตัน คำว่าตันเนี่ยไม่มีครับ เพราะว่าเรามาคิดถึงว่า ตลาดโลกเดี๋ยวนี้ เรื่องเรือจะดูสังเกตนะ เรื่องเรือตามเอ่อ ห้อง รับแขก แต่ละบ้านแต่ละหลังสมัยก่อนสมัย นี้สมัยนี้สมัยก่อนมั่ง มีแต่เรือโชว์นะมีเรือโชว์มันมันเป็นเอกลักษณ์ที่ ทำให้ ความภูมิฐานขึ้นมานะจากบ้านหลังนั้น นะบ้านไหนเราลองเข้าไปสิเข้าไปแล้วมีไม่อ่า ไอ้รูปเรือตั้งอยู่กลางอ่ากลางห้องรับแขกโอ้โห คนนึก มองแบบตะลึงเลยนะครับโอ้บ้านนี้ไม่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 ใช่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเอาไปผมเคยเข้าไปในบ้านของอ่า ท่านมหาเศรษฐีคนหนึ่ง โอ้ยเรือแกเยอะเหลือเกินเยอะครับเยอะมากแต่ละลำแต่ละลำเนี่ยเออ ชอบแล้วหนักๆเขาไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้ว ทำเองดีกว่า <laughs> เออก็ก็โอ้สุดยอดเลยครับอยู่ที่บางแคนี่เองโอ้สุดยอดมากก็ทำทำเรื่อยๆมาฮะก็เลยบอกว่าก็ไม่มีอะไรที่จะมาบอกกล่าวนะเพียงแต่ว่าอยากจะให้ทำงานอย่างนี้ออกมานะทำงานเพื่อนี้ออกมาแล้วก็ขายได้นะครับขายได้ขอให้อย่าไปถึงโอ้โหต้องให้มีมันจะไม่พูดถึงว่าโอ้โหต้องให้มีความ สวยงามพร้อมพริ้งไม่จำเป็นครับลำแรกมาได้อย่างนี้ก็โอเคลำที่สองลำที่สามลำที่มันก็ดีขึ้นไปเรื่อยเรื่อยแล้วครับนะฮะก็ฝากข้อคิดไว้แค่นี้ครับนะฮะก็ก็อย่าลืมนะครับอ่า อ้าวสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับ <coughs> ให้ถ้าสนใจก็นี่แหละครับ อืมเปียกแปดแปดเก้าเก้าศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่นะครับผม <coughs> อ้าวเอาใหม่เอาใหม่นี่มันโอ้ยรูปมันหน้าที่มันเป็นไอ้ไอ้เป็นไม่ใช่อ่านี่ให้ดูทีหนึ่งชัดๆติดต่อแบบไหนยังไงแบบแปลนเรือสำเร็จรูปรวมสี่แบบประมงมาโคสำเภาจีนเมหัวแหลมขายห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทบวกค่าส่งอีกหนึ่งร้อยอ่าค่าส่งอีกหนึ่งร้อยทั่วประเทศไทยนะครับทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเหนือใต้อะไรก็ร้อยหนึ่งนะครับถึงวันที่เจ็ดนะครับอีกแค่หกวันเอ้ยอ่าอ่าใช่รวมวันนี้ด้วย <laughs> เจ็ดวันเจ็ดวันถ้าเอาแค่นั้นมาอาจารย์ให้เวลามันน้อยเหลือเกินมันจะมันก็แบบนี้นะเพราะว่าเป็นนานเกงกระดาษออกมานี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับอ่านะครับแล้วไอ้พวกก็ได้กำไรไหมไม่พูดถึงกำไรไม่ได้พูดถึงอะไรเอาที่ว่าผมอยากจะอ่าช่วยน้องๆหลานๆนะแล้วก็ท่านที่อยากทำในเบื้องต้นนะที่เกษียณอยากจะทำในเบื้องต้นเอาละไม่ต้องลงทุนกันมากมายแค่ห้าร้อยบาทนี่มีแบบให้ดูสี่แบบนี่ท่านศึกษาเอาได้ตลอดเลยนะนะครับผมอย่าลืมนะติดต่อเปียกแปดแปดเก้าเก้า ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่นะศูนย์หกหนึ่งแปดสองสี่สี่ศูนย์แปดสี่ขอสวัสดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี